สนับสนุนโดยลูกชิ้นเนื้อวัวแท้โกเด้ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ มาสเตอร์คีย์เวทีแจ้งเกิดลูกทุ่งน็อกเอา
ลูกทุ่งน็อกเอา ท์
ท์ วันนี้เรามากันแบบสบายๆนะครับ
ค่ะ
มาแบบแปลกๆใหม่ๆแต่ที่แน่ๆเรายังคงอยู่กับคณะกรรมการของเราวันนี้มาด้วยกันสามท่านใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ และกรรมการของเรานะคะ ก็เป็นเบื้องหลังความสำเร็จของน้อง ๆ ทั้ง สิบ คนนั่นเองค่ะ โค้ชแคทริยามาราศีโค้ชตั๊กสิริพรอยู่ยอด และโค้ชเอชยามิชัยค่ะ
วันนี้ไม่ใช่โค้ชมาอย่างเดียวนะครับ นักร้องสิบคนที่ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายก็มาอยู่กับเราด้วยนี่สิบคนมาครบหมดเลย
ว้าว <laughs>
คือพูดง่ายๆวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามีเพลงเพราะๆให้ฟังนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยกว่าจะมาเป็นสิบคนสุดท้ายที่อยู่ตรงนี้จนเราได้แชมป์มาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทุกคนนะครับต้องผ่านอุปสรรคเยอะแยะมากมายตั้งแต่รอบคัดเลือกซึ่งมากันทั่วประเทศเลย
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นพันคนนะครับ
กว่าจะเข้ามาได้คัดมาเหลือทีละรอบทีละรอบทีละรอบจนได้สิบคนนี่แบบว่าตื่นตาตื่นใจกันสุดๆจริงๆค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเรามาดูภาพนะครับแห่งความทรงจำก่อนที่เขาจะมีวันนี้ทั้งสิบคนเป็นอย่างไรและต้องฝ่าฟันอุปสรรคกับเพื่อนๆเยอะขนาดไหนไปชมกันครับ และผู้ที่ได้แชมเปี้ยนในมาสเตอร์คีย์เวทีแจ้งเกิดลูกทุ่งน็อกเอาท์ซีซั่นสามได้แก่ น้องเอฟครับ โอ้ย
มาสเตอร์คีย์เวทีแจ้งเกิดลูกทุ่งน็อกเอา เป็นรายการที่เฟ้นหานักร้องลูกทุ่งสายเลือดใหม่ เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะได้แจ้งเกิดในรายการ ทีมงานเดินทางไปทั่วประเทศ เพื่อเฟ้นหานักร้องลูกทุ่งสายเลือดใหม่ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่ ภาคใต้ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ภาคตะวันออกที่จังหวัดระยอง ภาคอีสานที่จังหวัดนครราชสีมา และกรุงเทพมหานคร ผู้แข่งขันแต่ละคนต่างก็งัดความสามารถทั้งหมดที่มีออกมา เพื่อผ่านด่านในรอบต่างๆ และทุกคนจากทั่วประเทศต่างก็มาเพื่อจุดประสงค์เดียวกัน คือแจ้งเกิดในรายการ และนี่คือมาสเตอร์คีย์เวทีแจ้งเกิดลูกทุ่งน็อกเอาท์
ค่ะและนี่นะคะคือ สิบ คนสุดท้ายของเรานะคะ ที่ผ่านการคัดเลือกมาจากทั่วประเทศเลยค่ะ เอาล่ะ เอาเป็นว่าอยากจะรู้ว่าใครนะคะ แต่ละคนมาจากจังหวัดไหนกันบ้างคะ
เอ็มมาจากจังหวัดระยองครับ
ค่ะพี่แป้งค่ะ
แป้งนะคะมาจากจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
เอฟ
เอฟมาจากจังหวัดระยองครับ
ระยอง
ระยอง
ผมมาจากนครนะครับนครศรีธรรมราช
ค่ะก็หนูนะคะเป็นคนโคราชนะคะ
มาจาก
เพชรบูรณ์ครับ
นี่บ้านเดียวกันบ้านเดียวกัน
ครับผมมาจากจังหวัดกาญจนบุรีครับ
กาญจนบุรีแล้วจ๊ะ
นะนะ
มาจากจังหวัดสมุทรสาครครับ
กรุงเทพครับ
มาไกลไกล
มาไกลเนาะ
ไกล
มาไกลสุดแล้วคนเนี้ย สิบคนนี้ฝีมือไม่ต้องบอกเป็นแฟนรายการชมกันมาแล้ว แล้วก็ผ่านโค้ชนะครับทั้งสี่คนฝึกปรือมาอย่างดี
ถ้างั้นถามพี่เอ็มก่อนดีไหมคะว่า ตั้งแต่รอบที่แบบเข้ามาออดิชั่นเลยนี่รู้สึกยังไงบ้างคะ
เอาตรงนะครับว่าไม่ได้ตั้งใจออดิชั่นนะครับ
ไม่ได้ตั้งใจมา
ก็คือไปถึงก็ใส่กางเกงยีนเสื้อยืดเอาสูทคลุมแล้วขึ้นร้องเลยครับ
นี่เห็นบอกว่าเพลงที่จะร้องวันนี้พี่เอเป็นคนเลือกให้ป่ะ
เลือกให้ครับ
ทำไมถึงเลือกเพลงนี้พี่เอ
ก็เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเพลงเนี่ยคือหายไปนานแล้ว เมื่อตอนที่ผมเล่นลิเกเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยไปที่ไหนก็แล้วแต่เขาจะเปิด
เปิดเพลงนี้ตลอดใช่ไหม
เปิดตลอดเลยสอนเพชรสอนสุพรรณตั้งแต่เด็กๆมาเลย แล้วตอนนี้เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเจ้าเนี่ยทำได้
วันนี้ร้องเพลงอะไรครับเอ็มครับ
เข้าเวรรอครับ
เอ้ยเพลงนี้ดังมากเมื่อก่อนนี้ เอาฟังเลยดีกว่าไหม
ค่ะถ้าอย่างนั้นเชิญพี่เอ็มเลยค่ะ
โว้โว้เต็มที่
ไปโดนเขาหลอกอีกแล้ว
ร้องเพลงอะไรครับเอ็มครับ
เข้าเวรรอครับ
เอ้ยเพลงนี้ดังมากเมื่อก่อนนี้ เอาฟังเลยดีกว่าไหม
ค่ะถ้าอย่างนั้นเชิญพี่เอ็มเลยค่ะ
โว้โว้เต็มที่
ไปโดนเขาหลอกอีกแล้ว น้องแก้วไม่เข็ด ก่อนเคยช้ำใจ อยากได้เพชร ต้องมาโศกา น้ำตาเล็ด นึกว่าเข็ดก็ยัง ไปโดนเขาหลอกอีกซ้ำน้องไม่จำไว้มั่ง อย่าไปลงเพลินกับเงินทาง พี่เองรักจริง กลับชิงชัง ต้องมานั่งช้ำใจ ติว่าพี่จน เจ้าโจรนี้แล้วเศรษฐีเป็นไง เขาหลอกเขาชมจนสม หรือไทยเขาหลอกเขาลวงโอ้ยแม่พวงมาลัย เออเออมันสะใจไม่น้อย กลับมาเสียเธอ คนดี รักกับพี่นี้ต่อ พี่ยอมรับเป็น เข้าเวรรอ ลูกคนหัวปลีถ้าไม่มีพ่อ พี่จะขอรับมือเอง ติว่าพี่จน เจ้าโจรนี้ แล้วเศรษฐี เป็นไง เขาหลอกเขาชม จนสม เรือไทยเขาหลอกเขาลวงโอ้ยแม่พวงมาลัย เออมันสะใจไม่น้อย กลับมาเสียเธอ คนดี รักกับพี่นี้ต่อ พี่ยอมรับเป็น เข้าเวรรอ ลูกคนหัวปีถ้าไม่มีพ่อ พี่จะขอรับมือเอง
ว้าว ว้าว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 
น่ารักมากเหมาะเจาะแมะแจะ
แล้วเพลงนี้ผมไม่ได้ฟังนานแล้วจริงๆ
จริงครับ
เมื่อก่อนดังมากทุกสถานีแทบจะเปิดหมด
ดังดังมากมันทั่วบ้านทั่วเมือง
เพลง ตรงตรงนี้มีมีเด่นอยู่มารักกับพี่นี้ มันต้องมีตรงนี้นะ ลูกนี้เลย
อาสอนเพชรก็เลยลูกอาสอนเพชรก็เลย
ตรงนี้ตรงนี้ไม่ได้สอนเด็ก
นี้ ต่อมันต้องมีอย่างนี้ ถ้าเป็นสอนเพชรต้องอย่างนี้เลย
แต่เขาร้องจริงๆนะพี่
อย่างนี้เลย
ใช่ครับ
เขาจะชัดเจน
เวลายกขึ้นสูงอาสอนเพชรก็จะเด่นมากช่วงช่วงอยู่ดีแล้วอาออกไปอย่างเงี้ยนั่นน่ะเป็นเป็นเอกลักษณ์ของอา
และหน้าเขาจะหน้า
หน้านิ่งมาก
หน้านิ่งมาก
หน้าแบบไร้อารมณ์มากเราไม่รู้เขาคิดอะไรอยู่ในใจอะไรเงี้ย
พี่โน่แต่จริงๆนะครับเด็กเป็นเป็นอะไรที่เขามีพรสวรรค์จริงๆน้องพวกนี้ไม่เคยเห็นอาทันตัวจริงใช่ไหมลูก
อะไรนะทันเขาชื่อทันชื่อเล่นชื่อทัน
สอนเพชรสอนสุพรรณ
เออเรียกเอาชื่อ
เขาร้องเพลงเนี่ยลูกเขาเขาไม่ได้ตะเบงไม่ได้อะไรเลยนะแต่ power เสียงเขาเนี่ย
เป็นอย่างนั้นเองครับ
เขาเป็นเองคือออกมาจากคือที่พี่ฟังเขาร้องเมื่อก่อนเนี่ยฮะก็คือเราคิดว่าผู้ชายคนนี้ต้องตะเบงแบบว่า
ไม่เลย
ไม่เลยเขาร้องเขาสบายๆแต่เสียงเขาแหลมมาก
เทคนิคเขา
จะร้องเพลงช้าเพลงเร็วเพลงสนุกก็จะมีหน้าเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่รู้ว่าเขาจะ
ว่าวันนี้เอ็มร้องแล้วมันยังไงไม่รู้สมาธิดูแกว่งๆ
ใช่เพราะว่าปกติร้องไม่มีแดนเซอร์มาเกาะแกะอยู่นะวันนี้มีแดนเซอร์สวยๆเกาะแกะเกาะแกะนี่แหม
นัวเนียนี่ไงนิสัยเหมือนกันพี่ทั้งน้อง
จะบอกว่ายังไม่หมดนะคะเพราะว่าพี่เอ็มเนี่ยเขาจะมีโชว์พิเศษอีกหนึ่งเพลง
จริงอ่ะ
ใช่แล้ว
คือพูดง่ายๆเราให้ชมกันเนี่ยวันละสองเพลงเลย
ใช่
ใช่ไหม
แต่ว่าพักพี่เอ็มไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวค่อยกลับมาพี่เอ็มเป็นคนต่อไปก่อนดีกว่าค่ะพี่แป้งเลยดีกว่าไหมคะ
เพลงอะไรอะลูก
บอกกล้าบอกครูแต่หนูกล้าบอกอายค่ะ
ใช่เพราะว่าเพราะว่าพี่แป้งเขาเป็นตัวแทนจากภาคอีสานค่ะ
ดีเหมือนกันอยากฟังน้องแป้งแล้วล่ะ
ค่ะถ้าอย่างนั้นเชิญพี่แป้งเลยค่ะ
สนับสนุนโดยไวไวรสหมูสับ All New Corolla Altis S Sport
คนต่อไปก่อนดีกว่าค่ะพี่แป้งเลยดีกว่าไหมคะ
เพลงอะไรอะลูก
บอกกล้าบอกครูแต่หนูกล้าบอกอายค่ะ
ใช่เพราะว่าเพราะว่าพี่แป้งเขาเป็นตัวแทนจากภาคอีสานค่ะ
ดีเหมือนกันอยากฟังน้องแป้งแล้วล่ะ
ค่ะถ้าอย่างนั้นเชิญพี่แป้งเลยค่ะ
ครูภาษาไทยเคยเขียนเรียงความตอนอยู่มสามและหนูยังจำขึ้นใจเขียนในหัวข้อโตขึ้นอยากเป็นอะไรให้เขียนบรรยายมาหนึ่งหน้ากระดาษก็คิดถึงคำที่พ่อแม่เที่ยวบอกไว้เป็นเจ้าเป็นนายนั้นสุขสบายทั้งชาติเป็นครูเป็นหมอเป็นพนักงานของรัฐอีกฝันที่ว่าคืออยากเป็นแอร์โฮสเตสพอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง ครูอ่านแล้วหลงความเห็นว่าเขียนเด็ดแต่มีอีกหวังที่หนูยังเขียนบ่เสร็จเป็น top secret ที่เก็บไว้นานพอดู บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอายอยากเป็นอะไรที่บอกให้อายรับรู้อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู อยากเป็นแฟนอาย บ่ฮู้เป็นไงก็ตั้งแต่ได้เจอกันก็เก็บมาฝันและกล้าบอกเลยว่าใช่ถ้ามีสิทธิ์พอจะเขียนเรียงความส่งอายจะเขียนบรรยายทุกความในใจที่มี สิบหน้ากระดาษเอซี คงหยุดใจนี้บ่อยู่ พอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง ครูอ่านแล้วหลงความเห็นว่าเขียนเด็ดแต่มีอีกหวังที่หนูยังเขียนบ่เสร็จเป็น top secret ที่เก็บไว้นานพอดู บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอายอยากเป็นอะไรที่บอกให้อายรับรู้อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู อยากเป็นแฟนอาย บ่ฮู้เป็นไงก็ตั้งแต่ได้เจอกันก็เก็บมาฝันและกล้าบอกเลยว่าใช่ถ้ามีสิทธิ์พอจะเขียนเรียงความส่งอายจะเขียนบรรยายทุกความในใจที่มี สิบหน้ากระดาษเอซี คงหยุดใจนี้บ่อยู่
น่ารัก
ไปไปไปกันแล้วเหรอ
แต่มา มาอันน่ะอันน่ะอันน่ะ
เอาอีกแล้ว ไม่ใช่จะถามว่าน้องเขาใช้อะไรจะเอาไปทำบ้าง
หนูอยากบอกว่าหนูเป็นพิธีกรค่ะ นั่งอยู่แต่ข้างหลังไม่เคยได้ออกมานั่งดูข้างหน้าเลยค่ะ หนูรู้สึกว่ามันแบบอลังการมากเลยค่ะ ทั้งวงดนตรีแสงสีออกแดนแดนเซอร์สวยมาก
ไม่ต้องกระซิบก็ได้
<laughs> ไม่ไม่อยากอยากจะบอกว่าพี่แป้งแบบดูสวยโดดเด่นขึ้นมาเลยค่ะ
แหม
เพราะว่าแบบองค์ประกอบรวมๆด้วย เพิ่งได้ออกมาดูแบบอย่างนี้ครั้งแรกเลยค่ะ
นะทำไมแป้งถึงเลือกเพลงนี้ล่ะคะ
เป็นเพลงที่หนูร้องมากับวงดนตรีโรงเรียนมาตั้งนานแล้วค่ะ ก็อยากถ่ายทอดให้พี่ๆแล้วก็ทุกคนฟังค่ะ
ว้าวน่ารักครับเลือกเพลงมาได้น่ารักมาก
น่ารักค่ะน่ารักเพราะว่าสำเนียงเขาเป็นทางอีสานอยู่แล้ว
อีสานอยู่แล้วด้วย
ซึ่งเขาเป็นเป็นคนอุบลเนี่ยก็คือจะสื่อได้ง่าย
คนอีสานน่าสงสารนะ
ทำไมอ่ะ
ไปอยู่อีสานแล้วมันมีแต่ความแบบมันหดหู่อะไรเงี้ยเจ็ดโมงเลย
ทำไมคะ
เขาจะ
ตอนเจ็ดโมงเขาเรียกอะไรลูก
เจ็ดโมงเศร้า เจ็ดโมงเศร้า
เจ็ดโมงเช้า
เออเศร้าเลย
เจ็ดโมงก็เศร้าแล้วเหรอ
ตื่นมา ตื่นมาก็เศร้าเลย
เจ็ดโมง คือตื่นมาก็เศร้าแล้วอ่ะ
แล้วกลางวัน
คนอีสาน
บ่ายสามโมงอ่ะ
บ่ายสามโมงแลง
เนี่ยเห็นไหมแรงเลย
น่ะเห็นไหม
แรงเลยเหรอ
บ่ายบ่ายก็แรง
แรงเลย
สามโมงแรงเลยเหรอ
แล้ว
สามโมงแรงเลย
อ่า
ว้าเช้าตื่นมาเศร้าก่อน
เนี่ยเห็นไหม เศร้าก่อน
บ่ายปั๊บแรงแล้ว
แรงอีกแล้วพี่อยากรู้ว่าแป้งเนี่ยชอบร้องเพลงช้าหรือเพลงเร็ว
แรงเลย
ถนัดเพลงช้าค่ะ
อ๋อเหรอเออเว้ย
ถนัดเพลงช้า เพลงเร็วก็โอเคนะคะ
เนาะเพลงเร็วเขาก็ทำน่ารัก
น่ารักน่ารักสดใส
น่ารัก และหน้าตาแบบเขาไปหมดท่าทาง
ใช่ พอดีไม่เยอะ
รู้สึกเก่งขึ้นเยอะเลยอ่ะอืม
อืม
น่ารักวันนี้ผมว่าเสียดายเวลาหมดอีกแล้ว
เวลา
ค่ะ
นะเดี๋ยวเราจะพักไว้แล้วพรุ่งนี้ก็ยังมีโชว์ของน้องๆมาอีกนะอีกหลายๆคนให้ฟังกันทั้งอาทิตย์เลย
อือ ค่ะ ก็คือทั้งสิบคนได้โชว์หมด
ใช่แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยสำหรับท่านผู้ชมนะที่อยากชมน้องๆทั้งสิบคนจริงๆเนี่ยก็สามารถทำได้นะติดต่อเข้ามาทางบริษัททีวีทันเดอร์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไปเล่นไปดูกันสดๆเลยก็ได้
ก็เหมือนไปออกคอนเสิร์ตไปรับงานรับเชิญอ่ะฮะ
ไปทำคอนเสิร์ตเลยพาไปหมดเลยสิบคนไปดูติดๆเลยหน้าเวทีเลยก็ได้
ค่ะค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดส่วนตำบลอะไรอยากเรียกมาเรียกมาเลยโทรเข้ามาที่ทีวีทันเดอร์
ค่ะค่ะ
ตีเลย
กรุณาติดต่อกันเข้ามาเยอะๆนะคะเราสามคนจะได้อาศัยเกาะน้องๆไปบ้าง
กำลังจะพูดอยู่แล้วเชียว
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือมิตรภาพอันน่ารักกุ๊กกิ๊กนะคะ แล้วก็ อ้าวน่ารักกุ๊กกิ๊กนะคะแล้วก็เป็นมิตรภาพของเพื่อนๆทั้งสิบคนเลยนะคะ ที่อยู่กันมาอย่างยาวนานเลย แล้วก็วันนี้ก็ได้ฟังเพลงพอหอมปากหอมคอแล้วนะคะ
เอาละครับวันนี้เวลาหมดจริงๆพรุ่งนี้นะครับกลับมาพบกันใหม่กับความสนุกสนานอย่างนี้กับฝีมือน้องๆสิบคนที่แจ้งเกิดบนเวทีแห่งนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ
ชอบมากเพลงนี้
ค่ะ
น้ำตาลก้นก้านเนี่ย
ก้นแก้ว
อ๋อ
น้ำตาลก้นแก้วรักเธอจนเต็มดวงใจ
ได้ใจไปเต็มๆไงขอใจไง
จะเก็บเธอไว้